โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสุ่มทีมแบกแรงคนในแชทโลกอีกเช่นเคยนะครับผม แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันเลยนะครับ อยากได้ปืนสลิงมากเลย
แมปมันกว้างเลย เฮ้ยอ่า
ไม่มีใครลงเลยเหรอ มีคนแรกไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
ให้อยู่กับเพื่อนเป็นคนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน โอ้ยเฮีย
อ้าว
ยา กูกูอยู่ไหน
ไอคนนี้โลกจัด เขาจะหน้าฟันยืนนิ่งเลยทีนี้ ให้เพื่อนทำภารกิจเอานะ ไปตั้งไอ้วอลให้มันเปลืองหรอก นี่ไง
Double kill.
เก็บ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 
Triple kill.
แล้วคนเยอะด้วยไงแถวเนี้ย
ตายแล้วเนี่ย ตายแล้วเล่นเกมอยู่
เพื่อนเกิดทันไหมเนี่ยเกิดไม่ทันผมจะไปชุบ
เดี๋ยวเกิดไม่ต้องชุบแล้ว
โอเคครับผม ผมไม่ได้เปิดใหม่นะแต่เขาพูดเหมือนแบบได้ยินเสียงผมอ่ะ
เดี๋ยว เกิดแล้วเนี่ย
อ้าวอีกคนโดน
อ้าว
ไม่มีคนลงมาใหม่วะ
เชื่อเนี่ย คนเต็มเลย
คิวฟรีอย่างเงี้ย เหนือลอยฟ้า
ตานี้แม่งตายก่อน เต็งเลย
MP40 แล้วกัน โคตรชิวอะ
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่ง
โคตรชิว
โอ้โหเฮีย
Quadra kill.
เขายิงผมเหรอวะ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนอะเขายิงตรงไหนอะเมื่อกี้
แบบนานนะ
เขาจะเดียบใส่ผมปะ นี่ไง
Dominating.
เขาจะเดี่ยมใส่ผมเมื่อกี้วิ่งอ้อมหลังผมมา มีคนชุบกันครับผม ถ้าไม่ตั้งไอ้บอลผมให้ห่วงแดง รอเลยครับผมอย่างนี้โดนแน่นอน ไม่มีพลาด นี่ไง
Unstoppable.
โดนแน่นอนชุบเพื่อนละ
ผมอยู่ข้างล่าง
ลืมดูเพื่อนซอรี่
แต่มันอยู่ตรงนี้ ผมเบอร์นี่ เบอร์สี่ ไม่ได้อยู่ข้างพี่นะ
ลืมดูเพื่อนเมื่อกี้ ก่อนที่ผมจะวิ่งมาชุบเพื่อนอ่ะมันมีคนยิงตรงเข่านะ นั่นไง อยู่ด้านบน ร่วง เชี่ยละ กระโดดยิงแม่งไม่ล็อกหัวเหมือนตัวแรกแล้ววะ
เยอะนะ อืม
ตรงไอ้บอลมีคนเหรอ ใช่หรือเปล่าวะผมไม่กล้าวิ่งไปอ่ะ ไม่มีคนโหนสลิง เอ้า ยิงตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่งชิบหาย
โอ้ย ไอ้เหี้ย ยิงแรงจังวะ ยิงเหมือนยิงดาวอะ
ร่วง
Killing spree. Killing spree.
เหรียญเพื่อนเยอะอยู่แต่เพื่อนจะตายแล้วคนเต็มเลย
จ่อเลยจ่อเลย สวย
กิโลปี เฮ้ยตึงจัด
ร่วง
โอ้ย เอาเรื่อง
โอ้เนี่ยผมโคตรเกลียดเลย โอ้โห
Killing spree.
เกลียดจัดเลยพวกที่มันมีกระทะเนี่ย หวยนี่มีปืนแต่ไม่มีลูกกระสุน ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน
ตาเพื่อนแบก ตึงมาก เฮ้ย
โอ้โห ชุบได้นะ
พี่
มาเก็บเหรียญชุบได้
พี่มาเก็บศพเพื่อนเลยพี่ ข้างหน้าพี่อ่ะต้นมะพร้าวต้นแรกเลย ตายบอลแล้วเก็บแล้วก็วิ่งกลับไปจุบ
มันอยู่ด้านบน
ในนี้
เขากลัวจัดเลยเนี่ย โหผมว่าน่าจะเอาของผมให้ไม่เอาว่าดีป่ะ พี่คนนี้คนนี้ใส่ดีจัด
ตาย
กดไลค์พี่เขาก่อน พี่ต้องรีบไปชุบแล้วพี่ อย่ากลัวอย่ากลัวไปเลยไปเลย
ข้างหน้า
สวย
สวย
โอ้โหพี่เขาแบบสุดยอด ไม่ประมาทเลยไม่เหมือนผมเลยเมื่อกี้ แต่ผมตั้งไอ้วอลเมื่อกี้แม่งยังตายอ่ะ
เสร็จแล้วนี่ เพื่อนเหรียญ พอชุบทีเดียว
ผมว่ามันมีคนก็จะมารูดของผมแน่นอนเลยเนี่ย ไม่ได้นะของผมนะอย่างเงี้ย
แหละ
ไปละ ไปละทุกคน กระเป๋าสามหายไม่เป็นไร อัพก่อนก่อน กระเป๋าสามผมหายปะ พี่เขาน่าจะเก็บไปนะแต่ไม่เป็นไร เราได้เกิดก็ดีแล้ว
ใคร
เราดักคนกัน มีคนตรงพี่เขาโคตรเยอะเลย ผมไปช่วยพี่เขากัน
เหี้ยคนเต็มเลย
ใจเย็นพี่
บนป้อมกับบนหลังคาเต็มเลย
ร่วง
Killing spree.
ใครที่มันมีกระทะเนี่ยผมยิงโดนแต่กระทะนะ
โอ้โห โดนกูเฉย
ผมมีระเบิดเดี๋ยว
ป้อมป้อม ป้อมตรงเนี้ยป้อมตรงหน้า
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
คิวไม่มีเลยวะ
เชี่ยละ เริ่มไม่ใช่ละ
เนี่ยขวามือพี่อะป้อมขวามือ สุดจัด เฮ้ยชุบได้ด้วยประเด็น เฮ้ย
ร่วง
Killing spree.
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน ชุบปืนแล้วเพื่อนลงมาเลย
ขอบคุณครับ
เสียงรถบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
ไหน
รถน่าจะบั๊กนะ คงไม่มีใครมาสตาร์ทรถค้างอย่างเงี้ย รถบั๊ก ยิงรถทิ้งกัน ตรงนี้มีของพี่ชาย
ยิงคนนอกหมด
ผมว่ามันต้องมีคนวิ่งมาฝั่งนี้ นี่ไง ตายเลย ผมรัดเขาหรือเปล่าวะขอโทษนะ นอกวงมีนอกวงมี เขาเล่นนอกวงกันเหรอคนเนี่ย ดาวงหรือเปล่าวะน่ะ ดาวงนั่นน่ะผมว่าเนี่ยยังไงผมได้คิวเขาตาย เขาทนวงไม่ได้เมื่อกี้
เฮียเยอะอย่างวะเนี่ย
ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ เหลือตัวเดียว ตัวท้ายอยู่ไหนขอได้ไหมเอาเจอแล้ว
คนเยอะกว่าระเบิด
นี่ไง มาดิ15คิวว่ะ บวกเท่าไหร่เนี่ย
นะเฉย
บวก48ทีนี้เขาแบบนิสัยดีจัดเลยอะ กดไลค์เขาก่อน ดูเขากดไลค์ผมตั้ง3ไลค์ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมคนละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย คนในทีมเราไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าผมเลิกเล่นแล้วพี่ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ